สวัสดีครับเอ่อพี่ๆทุกคนนะครับผม วันนี้ก็มี อะไรดีๆมานำเสนอนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ส่วนของทรานซิสเตอร์นะครับเป็นเบอร์ เอ่อห้าห้าห้าหนึ่ง สอง เอ็น ห้าห้าห้าหนึ่งนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นของจะก็จะมีอยู่ของ เค เอ ซี นะครับ อ่าของ เค เอ ซี นะครับทั้ง เค เอ ซี ทั้งไม่ใช่ เค เอ ซี นะครับผมก็ ตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์ ซี เก้า สี่ ห้า นะครับผม ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ก็ ตัว ตัวถังนะครับของทรานซิสเตอร์นะครับผมตัวนี้นะครับจะเป็นตัวใหญ่ นะครับไม่ใช่ตัวเล็กนะ ก็คือว่านะครับ แท้ไม่แท้ไม่ไม่รู้มาดูนะครับนี่ แม่เหล็กลำโพง นะครับเขาบอกว่า ถ้าไหลถ้าไหลไม่แท้นะครับใช้แม่เหล็ก ดูดปุ๊บมันจะขึ้นมานะครับผมอ่ะ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีตัวไหน ติดมาเลยนะครับนี่ นี่ฮะแม่เหล็กลำโพง นะครับนี่แม่เหล็กลำโพงนะครับของ แม่เหล็กของแท้นะครับผมนี่ นี่ครับอะไรของเรานะครับผม เป็นอะไรแท้นะครับผมนี่เทสให้ดูนะครับนี่ ไม่เห็นมีติดนะเดี๋ยวจะเอาเหล็กมาให้ดู นี่เดี๋ยวจะเอาเหล็กนะครับนี่ นะนี่ นี่นะ ก็จะดูดนะครับผม เห็นไหม นี่ครับ อะไรของเรานะครับ แท้แน่นอนเห็นไหม นี่ ชัดเจนนะครับผม ไม่ต้องกลัวครับถ้าใครซื้ออะไรจากผมไปแล้ว คิดว่าเป็นของปลอม คงยากนะครับผมเพราะว่าผมก็ใช้ ผมก็ใช้อยู่นะครับผม เราลองว่าแท้แน่นอนนะครับนี่ ดูดนะครับนี่ นี่ไม่ขึ้นนะครับไม่ขึ้นนะ ไม่ขึ้นนะนี่ นี่คืออะไรแท้ นะครับผมอะไรแท้นะครับจะดูดไม่ขึ้นนะ ไม่แน่ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะนะครับผม นี่นะครับเขาบอกว่าในต่างประเทศเขาก็ทำกันนะครับผมผมไปดูคลิปมานะครับ เขาก็ใช้แม่เหล็กดูดอย่างนี้เหมือนกันนะครับ ในต่างประเทศนะครับผมเป็นคลิปต่างประเทศเลยนะครับเขาก็ทำให้ดูนะครับ ถ้าเป็นของเทียมนะครับมันจะดูดมันจะดูดมาติดเลยนะครับผมแต่ถ้าเป็นของแท้นะครับ เป็นของแท้นะพวกนี้นะเนี่ยทรานซิสเตอร์ทรานซิสเตอร์เบอร์เล็กๆอย่างนี้นะ ผมไม่ไม่ขอพูดถึงเบอร์ใหญ่นะอันนี้คือพูดถึงเป็นทรานซิสเตอร์พวกเบอร์เอ่อ สอง เอ็น ห้าห้าหนึ่ง เป็นเอ่อ สี่ เก้าสี่ห้า อย่างเงี้ยนะผม แล้วก็เบอร์อื่นๆนะครับ เอ เก้าสอง เอ สี่สอง นะครับผม มันจะดูดไม่ขึ้นนะครับผมถ้าเป็นของแท้นะ อันนี้ผมก็เทสดูตามเหมือนที่ในคลิปในต่างประเทศเขาก็ลงนะครับผม มันก็ไม่ขึ้นนะนี่ มันก็ไม่ขึ้นนะนี่มันดูด นะครับดูดไม่ขึ้นนะ เนี่ยดูดไม่ขึ้นเลยนะครับผม นี่นะ อะไรจากผมนะครับรับรอง แท้แน่นอนนะครับพี่ๆคนไหนได้ไปนะครับไม่ต้องเสียใจไม่ต้องลุ้นไม่ต้องอะไรนะครับผมถ้าได้อะไรจากผมนะ เพราะว่าไอตัวถังตัวนี้ ไอตัวถังดำๆตัวนี้ก็เป็นตัวใหญ่นะครับไม่ใช่ตัวเล็กนะ ถ้าซื้อจากของต่างประเทศนะครับของนอกนะครับผมมันจะเป็นตัวถังแบบเล็กตัวนั้นนะครับแม่เหล็กจะดูดออกไอจะดูดติดนะครับแม่ไอตัวนั้นแม่เหล็กจะดูดติดนะครับแต่ตัวนี้แม่เหล็กดูดไม่ติดนะนี่ นี่นะครับดูดไม่ติด ปีอันนี้ <laughs> ไม่ใช่อันนี้มันลงมันลงร่องตรงนี้นะ มันดูดไม่ติดนะครับนี่ นี่ครับผม เนี่ยดูดให้เลยเนี่ยวางให้แบบสนิทเนี่ยเอาเอียง เอียงยังไงนะครับก็ไม่ติดนะ นี่คือของแท้นะครับ นะ สำหรับพี่ๆคนไหนที่เออ ไปซื้อที่อื่นมานะครับผมไปซื้อที่อื่นมาหรือซื้อจากของ ของนอกหรือของ ต่างประเทศนะครับผมแล้วเอามาแล้วติดอย่างเงี้ย เนี่ยใส่ไปนะครับบางทีมันก็เอ่อสัญญาณมันก็เหมือนมี เรียกอะไรนะครับผมมันมีเสียงฮืดนะครับผม อ่ามันจะมีเสียงฮืดนะครับผม คือมันไม่ดีอ่ะมันไม่ไม่ใช่ของแท้อ่ะนะครับผมคือมันไม่ใช่ของแท้ยังไงมันก็ไม่ใช่ของแท้นะครับผมเวลาใส่ไปในเครื่องเสียงหรืออะไรนะครับมันก็จะชอบมีปัญหาเสียงฮัม นะครับผมเสียงฮัมพวกเสียงฮัมต่างๆนะครับผมเสียงจี้เสียงฮัมนะครับผม มันชอบมีแทรกมานะครับผม คืออะไรมันไม่ได้นะครับเป็นอะไรปลอมนี่ของแท้แน่นอนนะครับนี่ นี่ เนี่ย เค ซี แท้นะครับนี่ <laughs> เนี่ยนะ เค ซี แท้นะครับผมเนี่ย เห็นไหมเดินปื๊ดเลย ไม่ติดนะ คือ ผมก็ตระเวนนะครับผมผมก็ตระเวนนะครับหา เอ่อหาซื้ออะไรนะครับแล้วดูร้านนะครับว่าร้านไหนนะครับที่เขาขายอะไร ที่เป็นของแท้นะครับใน Shopee หรือ Lazada นะครับมันก็มีนะครับไม่ใช่ว่าหลายคนอาจจะ เอ่อ ไม่เข้าใจนะครับว่าคิดว่าร้านค้าใน Shopee Lazada ขายแต่ของเทียมไม่ใช่นะครับผม ร้านค้าใน Shopee Lazada นะครับมีของแท้หลายๆร้านนะครับผมจะบอกให้นะครับนี่ เห็นไหมนี่ แท้ไหม นี่คือ ชัดเจนนะครับผม นี่อะไรจากผมนะครับชัดเจน ไม่ต้องไม่ต้องกลัวว่าจะโดนของปลอมเหมือนซื้อในราคาต่างประเทศผมไม่แนะนำนะครับผม ถ้าเป็นอะไรพวกพวกเนี้ยนะครับจากต่างประเทศไม่แนะนำเลยนะครับผมเพราะอะไรนะครับผม เพราะว่าหนึ่ง ไม่จำเป็นต้องเสียเวลา ทั้งเสียเวลาทั้งเสียเงินนะครับผมแล้วก็ของก็ใช้ไม่ได้นะครับผมเอามาก็ประกอบปุ๊บนะครับก็ทำให้ตัวอื่นพังไปด้วยนะครับผมนี่ นี่ของแท้นี่ต้องอย่างนี้ นี่แม่เหล็กดูดไม่ติดนี่ดูดไม่ติด นี่ นี่ทำให้ดูนี่ เห็นไหม ชัดเจนหรือเปล่า อันนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับผมก็สอบถามมาได้นะครับผม ราคาไม่แพงนะครับผมก็ เอ่อตัวนี้มันจะเป็นสิบตัวนะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับผมนี่ชุดหนึ่งชุดหนึ่งมันจะมี มันจะมีสิบตัวนะครับผม สิบตัวก็ เอ่อ สี่สิบบาทนะครับผม สิบตัวก็สี่สิบบาทนะครับ มันจะมีตัวนี้มันจะมี ไม่แน่ใจว่าเป็นของอะไรนะครับผม แต่ตัวเนี้ยของ เค ซี ราคาก็จะ สูงมาหน่อยนะครับผม ตัว เค ซี นะครับก็ตัวละ เอ่อสิบบาทนะครับผม เนี่ยเบอร์นี้นะ สิบบาทนะครับผม ก็สิบตัว สิบตัวขึ้นไปนะครับผม เอ่อยี่สิบตัวขึ้นไปส่งฟรีนะครับยี่สิบตัว ยี่สิบตัวส่งฟรีนะครับผมตัวละสิบบาทนะ สอง เอ็น ห้าห้าหนึ่ง ของ เค ซี นะครับผม ตัวละสิบบาทนะครับ ยี่สิบตัวส่งฟรีนะครับผม ครับส่วนคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณครับผม